สวัสดีค่ะ น้องป้อมรถมือสองนะคะ จากร้านปฏิพัฒน์ออโต้นะคะ วันนี้นะคะเราจะพามาเยี่ยมชมรถตอนเดียวนะคะ Revo เครื่อง สองจุดสี่ นะคะ มีตั้งแต่ปี สองพันสิบหก ขึ้นไปนะคะ คันนี้นะคะ เลขทะเบียน ห้าสี่สามเจ็ด นะคะ เป็น Revo สองจุดสี่ นะคะ ราคาอยู่ที่ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน นะคะ ตัวนี้เป็นปี สิบเจ็ด ค่ะ คันนี้เป็นเครื่องเบนซิน ขอโทษนะคะ คันนี้เป็นเครื่องดีเซลค่ะ เรามาดูรอบคันกันนะคะ ลูกค้าสามารถเลือกได้นะคะว่าจะเอาเป็นล้อแม็กหรือว่าเป็นล้อกระทะนะคะ ตัวนี้เป็นยางมิชลินนะคะ เป็นล้อกระทะ เลือกเป็นข้างหน้าเป็นล้อแม็กนะคะ ข้างหลังเป็นล้อกระทะเพื่อบรรทุกหนักได้ ตู้นี้เป็นตู้ใหม่นะคะ สูงอยู่ที่ สองเมตรสิบค่ะ เรามาดูข้างในกันนะคะ เบาะหนังสีดำนะคะ ข้างในเราใหม่มากค่ะ ใหม่คันนี้นะคะ อยู่ที่ หนึ่งแสนนะคะ เจ็ดหมื่นแปดพันสี่ร้อยแปดสิบสอง นะคะ นี่มีที่วางแก้วด้วยนะคะ ตัวนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะคะ เมนห้าเกียร์นะคะ ลูกค้าท่านไหนสนใจนะคะ โทรมาได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า สอง สาม ศูนย์ แปด เจ็ด เจ็ด แอดไลน์ป้อมมาได้เลยนะคะ ปรึกษาได้ทุกกรณีค่ะ ว่าเออออกรถต้องใช้เอกสารอะไรบ้าง มีเครดิตเป็นอย่างนี้สามารถออกรถได้ไหม ฟรีดาวน์ได้ไหม เพราะว่าถ้าเครดิตดีสามารถฟรีดาวน์ได้นะคะ มีหลายคันเลยค่ะ ทักแชทป้อมมาได้เลยนะคะ โทรเข้ามาได้เลยไม่ต้องเกรงใจนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ